สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาร์ตนะครับจากช่อง ArtBake วันนี้นะครับก็มีเพื่อนๆแนะนำมาว่าอยากให้ทำเป็นไส้ตัวนี้บ้างนะครับ ตัวนี้เป็นไส้เนยมะพร้าวนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าไส้ตัวนี้หอมมัน แล้วก็อร่อยมากๆนะครับ ก่อนจะไปทำฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สูตรนี้นะครับผมจะใช้วิธีการทำแบบ 2 ขั้นตอน ก็คือการทำแป้งหัวเชื้อก่อนนะครับ แป้งหัวเชื้อตัวนี้เรียกว่าสปันจ์นะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปทำสปันจ์ก่อน หลังจากนั้นพอทำสปันจ์เสร็จ เราก็จะไปเตรียมตัว butter นะครับ หรือว่าตัวไส้ของเรากัน โอเคครับ ไปกันเลย ก่อนที่เราจะไปเตรียมตัวแป้งหลักนะครับ ผมจะมาเตรียมแป้งหัวเชื้อนะ หัวเชื้ออันนี้นะครับ เราจะเรียกว่าสปันจ์นะครับ ก็เป็นหัวเชื้อที่ใช้เพิ่มความนุ่มแล้วก็ความหอม นะครับ วิธีการทำนะครับ โอเค ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ ใส่ยีสต์ลงไป นะครับ คนส่วนผสมนะครับให้เข้ากัน โอเค แล้วก็ เติมน้ำลงไปเลยนะครับ แล้วก็นะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากัน นะครับ จนไม่เหลือเศษแป้งเลยนะครับ สปันจ์ก็จะไปช่วยนะครับ เพิ่มในเรื่องของความนุ่มแล้วก็ความหอม จริงๆสปันจ์เนี่ย ส่วนมากจะใช้ในพวก กลุ่มของที่เป็นพวกซาลาเปาหรือหมั่นโถ นะครับ ที่ ทำแป้งหัวเชื้อแล้วก็หมักไว้ก่อน 1 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ทำแบบเดียวกันเลย นะครับ เนี่ยครับเราก็ได้ก้อนแป้งมาก้อนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพักไว้ในกะละมังนี่แหละครับ เนาะแล้วก็ ใช้แรปคลุมก็ได้นะครับ ใช้ผ้าชุบน้ำคลุมก็ได้ เดี๋ยววันนี้ผมนะครับ ใช้อันนี้เลยครับจาน มาปิดไว้ จะพักไว้ประมาณ 60-90 นาที นะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะ มาใช้ตัวสปันจ์เข้าไปในผสมในตัวโดหลัก แล้วก็นวดนะครับ ต้องบอกก่อนว่าไส้มะพร้าวเนี่ยมีหลายแบบมากเลยนะครับ เป็นแบบมะพร้าวที่แบบกวนน้ำตาล หรือเป็นมะพร้าวแบบ ไส้แบบหนืดๆเนาะ แต่อันเนี้ยที่ผมจะทำนะครับ จะเป็นไส้เนยมะพร้าวนะครับ วิธีการทำนะครับไม่ยุ่งยากเลยเนาะ มาดูส่วนผสมก่อนนะครับ มีเนยนะครับ นมผง ไข่นะครับ ใช้เบอร์2นะครับ 1 ฟอง แล้วก็น้ำตาล นะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวเนาะ ใส่ตอนหลังเลย ขั้นแรกนะครับ เวลาทำ นะครับ เนย นะครับ เนยนี่ผมทิ้งไว้อุณหภูมิห้องให้เขานิ่มลงแล้วนะครับเดี๋ยว ตีให้เขาอ่อนลงกว่านี้อีกนิดนึง ไม่เป็นไรนะครับติดประมาณนี้นะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอกวาดส่วนผสมนิดนึงโถผสมผมค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึงนะครับถ้าเป็นโถเล็กก็จะตีได้ง่ายกว่านี้ โอเคครับก็ส่วนผสมนะครับเริ่มฟูแล้วก็เบาขึ้นนะครับ มีความเหมือนเนื้อครีมละนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับก็จะใส่ส่วนผสมอย่างอื่นเนาะก็ขอใส่ไข่ลงไปก่อนนะครับแล้วก็ ตีไข่ให้เข้ากันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะตามด้วยนมผง ไข่เริ่มเข้ากันแล้วนะครับกวาดอีกสักทีนึง นะครับถ้าใช้โถเล็กก็จะง่ายกว่านี้นะครับ โอเคนมผงครับ ตีเบาๆนะครับระวังกระเด็น โอเคนี้เข้ากันแล้วนะครับ ผมขอ เขี่ยออกจาก หัวตีนิดนึงโอ้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเรา ตีมะพร้าวกับอันเนี้ยก็มัน ก็จะไปพันหัวของตัวตีนะครับก็จะทำให้ รู้สึกมันจะยุ่งยากกว่าเนาะใช้ไม้พายจะง่ายกว่าเพราะว่า คนแค่ให้เขา มิกเข้ากันแค่นั้นเองครับ โอเคนะครับแล้วก็มะพร้าวขูด ครับแล้วก็ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน นะครับ สูตรนี้ผมทำให้แบบหวานน้อยลงมานิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ให้มันหวานมากกว่านี้ก็ ใส่น้ำตาลเพิ่มได้อีกนะครับ โอเคพอใส่มะพร้าวไปเนี่ยส่วนผสมก็จะเริ่มแฉะ นะครับเนี่ยกวนให้แค่มันเข้ากันแค่นี้นะครับ ทีนี้นะครับก่อนจะใช้เนาะผมจะเอาไป ใส่กล่องแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ก่อนให้เขาเซตตัวนะครับแล้วก็ค่อยมาใช้ โอเคครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ปิดฝาพักในตู้เย็นก่อนเลยให้เซตตัว นะครับแล้วเดี๋ยวนะครับตอนที่ระหว่างที่รอเขาเซตตัวนะครับเราก็ไปเตรียมแป้งกัน โอเคครับ ตอนนี้ตัวสปันนะครับก็ ครบเวลาแล้ว มาดูโครงสร้างกันนะครับ อันนี้นะครับเวลาที่เราดึงนะทำสปันเสร็จดึงขึ้นมาก็จะมีโครงสร้างแบบนี้ นะครับ โอเคอันนี้ใช้ได้แล้ว ส่วนในนี้ก็จะมีแป้งโดหลักที่เหลือนะครับก็จะมีแป้งขนมปังน้ำตาลเกลือนมผงส่วนยีสต์เราไม่ใส่แล้วนะครับเพราะว่ายีสต์อยู่ในตัวสปันแล้ว ของเหลวก็จะมี นมข้นที่เรากวนเองนะครับมีไข่1ฟองนะครับเบอร์2แล้วก็มีน้ำเปล่าครับใช้น้ำเย็น อันนี้เป็นเนย วันนี้เราจะนวดแบบยาวเลยนะครับทีเดียวเลย โอเค ผสมของแห้งนะครับทุกอย่างก่อน นะให้เข้ากัน นะครับโอเค หลังจากนั้นนะครับผมจะตัด เนาะตัดสปันเป็นชิ้น นะ ใครจะฉีกก็ได้นะครับ เติมของเหลว <coughs> กับนมข้นก่อน เดี๋ยวเอานี้ให้เข้ากันก่อนนะครับ นะ เนื้อจะเหลวประมาณนี้เนาะไม่ต้องตกใจครับ โอเคได้แล้วนะครับทีนี้ก็ นวดทุกอย่างเลยให้เข้ากัน เดี๋ยวพอทุกอย่างเริ่มเข้ากันระดับหนึ่งก็ค่อยใส่เนย ตอนนี้เขา เหมือนจะรวมตัวกันนิดนึงละ แต่ว่า ขอนวดบนโต๊ะแล้วกัน โอเคครับ เหนียวมากครับดูเนาะ ยืดได้เยอะมาก นะครับ ไม่ต้องรีบเติมแป้งนะครับนวดไปเรื่อยๆ เพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าเห็นว่าแฉะอย่างเงี้ยก็อาจจะเติมแป้งไปแล้ว ตอนนี้ถ้าสังเกตนะครับก็เนื้อก็เริ่ม เนียนแล้วเนาะแล้วก็เป็นฟิล์มระดับหนึ่งนะครับ ผมจะใส่เนยลงไปเลย นะครับ แล้วก็นวดนะครับ ก็ค่อยๆนะครับนวดไปเรื่อยๆนะครับ พอใส่เนยไปเนี่ยเราก็จะนวดอีกประมาณ 5-7 นาทีเนาะ หรือว่าจนกว่าเขาจะ ซึมซับเนยจนหมด นะครับ ตอนนี้นะครับตัว โด เริ่มรัดตัวกันดีขึ้นนะครับ แล้วก็สังเกตเห็นว่าผิวเขาก็จะเริ่ม เนียนนะครับ โอเค ผมขอฟัดต่ออีกสักนิดหนึ่ง วิธีการฟัดนะครับจับแบบนี้เลยนะครับจับเข้าไป ยกขึ้นมานะครับแล้วก็สะบัด โปะไปข้างหน้านะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับ รวบ พับไปอย่างนี้ก็ได้ รวบ พับ นะครับ เนาะ โอเค ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองเช็คฟิล์มกัน เห็นไหม นะครับก็ได้อยู่นะครับบางอยู่ นะครับ ได้ประมาณนี้ ครับผมพอละนะครับ แป๊บนึงนะครับ รวบ พัก นะครับ ก็เอามือชุบน้ำนิดนึงนะครับ รวบเขาทุกด้าน จัดการให้ผิวเขา ตึง โอเคนะครับแบบนี้ นะใช้เวลานิดนึงครับ เราจะพักยาวเลยนะครับผมจะพัก60นาที เสร็จแล้วจะมาตัดแบ่งนะครับแล้วก็ขึ้นรูปกัน คลุมพลาสติกได้เลยครับ โอเค1 ชั่วโมงครับ ครบเวลาตัว ขนมปังเนยมะพร้าว แล้วนะครับ นี่ครับ มาเช็คแป้งกันครับ จิ้มลงไป นะครับไม่เด้งกลับมาแล้ว ก็จัดการนะครับเทลงบนโต๊ะได้เลย ผมจะตัดแบ่งเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนกลมๆ นะครับ ก้อนละ40ก้อนละ50กรัมนะครับ แม่นมาก โอเค ขึ้นรูปนะครับขึ้นเป็นก้อนกลม นะครับ ถ้าเขาแฉะไปก็โรยแป้งนะครับ โอเค จะดูว่ามีความแฉะอยู่นะครับ โอเค แต่นุ่มมากครับ โอเค นะครับ วางพักไว้ นะครับ คลึงเป็นก้อนกลมๆนะครับ วางพักไว้ นุ่มมากครับหอมมาก ได้แบบนี้นะครับคลุมพลาสติกแล้วก็พักไว้นะครับ 15-20 นาทีนะครับให้เขารีแลกซ์ก่อน แล้วหลังจากนั้นนะครับพอเสร็จแล้วเราจะมาขึ้นรูปจริงกัน ตอนนี้นะครับตัวขนมปังนะครับบันเนาะเนยมะพร้าวก็ครบเวลาแล้วนะครับก็จะหนึบๆนิดนึง นะครับผมจะเอามาขึ้นรูปเลยนะครับ นี้ผมไม่ใช้ไม้คลึงแล้วนะครับ กลับด้าน ใส่ไส้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ห่อเลยนะครับ เนี่ย ห่อนะเก็บปลายให้สนิทนะครับแตะแป้งนิดนึง กดลงไปนะครับไม่กดให้แบนมากนะครับผมจะกรีดนะกรีด เฉียงนะครับกรีดไม่ลึกนะ กรีดไม่ลึก แค่แบบ เป็นลายนิดเดียวนะครับแล้วก็กลับด้าน นะครับแล้วก็ม้วน นะครับเอาแค่นี้ให้เห็นแบบลายไส้ของมันเดียววางบนกระดาษ นะครับแล้วก็ไปตั้งพักไว้ นะ ทำเหมือนกันนะครับ โอ้ ได้ประมาณนี้นะครับไส้แตกบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวตัวเนยเขาก็จะละลายออกมานะครับ โอเคคลุมพลาสติกพักไว้ครับ 30-40 นาทีนะครับไฟที่ใช้อบก็190นะครับอบเป็นเวลา 8-10 นาทีนะครับโอเคเดี๋ยวผมคลุมพลาสติกไว้ก่อน เนยมะพร้าวนะครับครบเวลาแล้ว นะครับนี่แค่ตั้งพักไว้เฉยๆนะครับตัวเนยก็เยิ้มแล้วนะครับ ยังไม่ได้อบเลย อากาศร้อนนะครับ เดี๋ยวผมทาไข่นะครับแล้วก็เตรียมเข้าอบเลย ไฟที่ใช้อบนะครับ190เนาะ อบประมาณ 8-10 นาที นะครับ โอเคครับ ทาแค่นี้นะครับเดี๋ยวก็เตรียมเข้าอบเลยนะครับ มาแล้วครับ ไส้ทะลักแตกทะลุยเลยนะครับ ตักขึ้นพักก่อนเลยนะครับ รสชาติดีแน่นอนครับ แต่ว่ารูปทรงอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวจะตักขึ้นพักบนตะแกรงให้เย็นก่อนนะครับ แล้วค่อยมาชิมรสชาติเนาะ ไส้แตกนิดนึงไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมแก้ตัวใหม่ นะครับ เนยมะพร้าวนะครับ ขนมปังเนยมะพร้าวของผมนะครับ เย็นตัวแล้วนะครับ ก็อุ่นๆนะครับ สูตรนี้ที่เราใช้แป้งหัวเชื้อเป็นสปันจ์นะครับ คือนุ่มนะครับ ตัวแป้งนุ่มมาก แต่ว่าผมอาจจะขึ้นรูปไม่สวยนะครับ ไส้มันแตกเนาะ แต่ว่าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตัวเนยแล้วก็มะพร้าวแบบเยิ้มมาก กลิ่นหอม หอมมากครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้นะครับ เก็บไว้ถ่ายรูป นะครับ ชิมอันที่เละๆนิดนึง อันนี้ละกันครับ ใส่แบบทะลักเลย นะครับ ความนุ่มนะครับ คือตัวแป้งแบบสปันเนี่ยเขาให้เรื่องของความนุ่ม นุ่มจริงๆนะครับ แล้วก็หอม โอเคครับ เดี๋ยวผมนะครับ ฉีกออกมาเลย นะครับ เราลองดูนะครับ โอเค สำคัญเลยตรงนี้นะครับ โอเคครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ไส้สูตรนี้นะครับ หอมนะครับ หอมมะพร้าว หอมเนย นมผงนะครับ หวาน มัน แล้วก็มีเค็มนิดๆ แบบดีมาก ตัวไส้ดีมาก พูดไปนี่ น้ำลายแบบจะไหลแล้วนะครับ คือไส้อร่อยครับ ตัวแป้งนุ่มมาก เหลือแต่เพื่อนๆเอาไปทำนะครับ อาจจะขึ้นรูปแบบไหนก็ได้นะครับ ที่ไม่ให้ไส้แตกนะครับ หน้าตาอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ตัวไส้กับตัวแป้งดีมากครับ ลองทำดูนะครับ สูตรนี้นะครับ ผมรับประกันเลยไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ แต่ว่าอาจจะทำยากนิดนึงตรง เราจะรู้สึกว่าตัวสปันมันจะแฉะๆหน่อย นะครับ แต่ว่าค่อยๆทำไปนะครับ ออกมาดีแน่นอน สำหรับสูตรนี้นะครับ <laughs> ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ลองทำดูนะครับ อร่อยจริงนะครับ ผมไม่ได้โม้นะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับ ผมจะทำอะไรนะ ผมให้ดูนะครับ คลิปหน้านี้ครับ เป็นขนมปังนะครับ เป็นใช้สปันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้างในเป็นไส้หมูหยองมายองเนสนะครับ ตัวแป้งนุ่มมากครับ แล้วก็หอม นะครับ และอีกที่สำคัญคือนวดมือนะครับ ไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้ไม่พลาด เนาะสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ คือ ไม่ไหวแล้วครับ จะกินให้หมดเลยนะครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ